สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีหัวข้อโดนๆเนาะมาคุยกันต่อนะคะเป็นกำลังใจให้สาวๆที่มาอยู่ใหม่หรือว่าเมียฝรั่งมือใหม่นะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่ผ่านจากปัญหามาได้เนาะอดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะเรามาทำทุกวันให้มีความสุขดีกว่าอันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะย้อนมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอ ในแต่ละวันนะคะแล้วก็คำนวณดูว่าสิ่งไหนที่เราได้บ้าง มันไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆทุกๆวิกฤตมันเป็นโอกาสของเราเสมอนะคะทุกๆปัญหา มันมีสิ่งดีซ่อนอยู่เสมอนะคะอย่างน้อยก็ได้วัดหัวใจเรา ว่าเราอดทนแค่ไหน เรา มีพลังที่จะ เอาความดีชนะใจได้แค่ไหนนะคะข้อนี้ก็เป็นจุดสำคัญ เป็นนะคะกำลังใจให้เมียฝรั่งมือใหม่หลายๆท่านเนาะที่ได้คุยกันหลังบ้านนะคะว่าอ่าอย่าลืมอย่าลืมหัวใจหนึ่งสำคัญนะคะช่วงที่เรามาใหม่ เราอยู่ในช่วงโปรโมชั่นสามีรักเราร้อยทั้งร้อยนะคะยอมได้ทุกอย่างช่วงนี้เปิดใจนะคะพูดคุยอ้อนบ้างดุบ้างร้องไห้บ้างเนาะ อย่าเก่งจนเกินไปเพื่อโชว์เขานะคะถ้าเราเก่งแล้วไม่พูดเก็บไว้คนเดียวเกรงใจสามีจนเกินไปจะทำให้เราอึดอัด เนาะพออึดอัดมากๆมากๆเข้าตัวเราจะทนไม่ไหว เหมือนเจอปัญหาเรื่องแม่ย่าหรือพี่น้องหรือครอบครัวก็ตามนะคะ เนาะเราทำดีที่สุด เราทำให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจ อ่าแล้วให้เขามองนะคะถ้าวันหนึ่งเนาะฝ่ายทางครอบครัวสามีทำอะไรเกินเลยหรือว่าแสดงอะไรเกินเลยเดี๋ยวสามีเราจะลุกขึ้นมา อ่าช่วยเหลือเราเองเนาะอันนี้เป็นมุมมองที่ยายจ๋าคุยกับน้องๆหลายๆคนเนาะกับพี่เขาด้วยนะคะว่า อ่าสิ่งที่เราเห็น เรายังมีสิ่งดีเหนือกว่า อย่างเช่นอารมณ์นะคะการอยู่ร่วมกันกับฝรั่งอันเนี้ยเราต้องปรับตัวเราและให้เวลากับเขาเช่นกันเนาะยิ่งมีแม่ย่ามีพ่อปู่ที่มีอายุเราต้องสังเกตการว่าช่วงไหนเราเล่นได้หยอกได้ใช้ได้นี่คือจุดสำคัญนะคะเนาะพูดเพราะปลอบให้กำลังใจแล้วให้เขาเป็นคนสำคัญ อืมแต่ว่าเราก็ต้องเป็นจังหวะที่ว่าเราควรนะคะไม่ใช่ยอม อ่าจนที่ว่า ปล่อยให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนานๆไปเราจะรับไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดใจคุยกับสามี ถ้าทุกข์ใจหรือไม่เข้าใจ หรือสิ่งไหนที่รู้สึกแย่ ร้องไห้ออกมานะคะ ร้องไห้ให้สามีดู แล้วก็ระบายความรู้สึก แล้วคนที่จะกอดเรา เห็นใจเรานะคะ ก็คือสามีของเรา ทีนี้เขาก็จะลุกขึ้นมานะคะ เดินหน้าป้องกันนะ ปกป้องตัวเรา อันนี้นะคะเป็นเริ่มต้นเนาะ ฝึกแล้วมองดูนะคะ แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้มุมมองที่ยายจ๋าเห็นหลายๆคน และก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆหลายๆคน ตัวยายจ๋าก็ทำเช่นนั้นเช่นกันนะคะ เนาะ กับน้องสาว น้องสาวของสามีนะคะ เราก็ชนะใจมาได้ แต่ยอมได้เป็นบางอย่างนะคะ เราไม่ได้มาเป็นทาสใคร อืม แต่เราต้องรู้จุดนะ เรียนรู้เขา อ่านเขาให้ออก อ่านเกมเขาให้ออก แล้วเราจะอยู่เหนือเขาได้นะคะ ด้วยความดี ไม่ใช่ว่าจะมาเหยียบย่ำนะคะ ด้วยความดีของเรา เนาะ อ่า ให้เวลากับตัวเองและเขา ทำปกติในสิ่งที่เราเคยทำ ผูกมัด อ่า ดูใจเอาใจสามีนะคะ เนาะ นั่นคือคนสำคัญ แต่อย่าลืม อย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างเปิดใจคุยตั้งแต่แรกนะคะ เรื่องการ ปัญหาครอบครัวของเราถึงจะไม่พูดหมด ก็ไม่ใช่ว่าโกหก แต่ เราจะต้องเป็นส่วนได้ หนึ่ง ครอบครัวเราจำเป็น หัวใจสำคัญคือครอบครัว หญิงไทยทุกคนยายจ๋าเชื่อเลยร้อยทั้งร้อย เนาะ อ่า เราก้าวมาที่นี่เพื่อ มีหลักค้ำประกันให้กับตัวเรา เพื่อที่จะดูแลครอบครัวทางเมืองไทย ยังบางคนก็ยังมีลูกเนาะ มีครอบครัว มีพ่อ มีแม่ อันนี้เป็นประเพณีไทยที่เรา ปลูกฝังกันมา เพราะฉะนั้นเราเท่านั้นที่จะเป็นคนจูนและดึงเขาให้มา เข้าใจในประเพณีของเรา อย่าคิดว่าให้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับกับฝรั่งนะ งอนก็อย่าไปเสียเวลางอน มีอะไรพูดไปตรงๆเนาะ ร้องไห้บ้าง โมโหบ้าง ระบายอารมณ์บ้าง แต่ต้องรู้จุดที่จะ เล่นสิ่งนี้กับสามีนะคะ อันนี้ขอ ขอแนะนำเลยเนาะ เก่งเกินไปฝรั่งเขาก็จะปล่อยเราสุดๆนะ แต่ถ้าอ่อนแอเกินไป อันนั้นก็แย่เช่นกันนะคะ ตรงนี้เรามาอยู่ใหม่ เราปรับตัวเองเนาะ หาความรู้ให้กับตัวเองให้มาก หาแนวทางให้กับตัวเองให้มาก เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อจะสร้างหลักปักฐานให้กับตัวเอง แต่ถ้าบางคนสามีบอกว่า ฉันไม่อยากให้เธอทำงานดูแลฉันและบ้านอันนี้ดีใจด้วยแต่คุณก็ต้องมีหลักที่จะพูดกับสามีโอเคฉันอยู่กับเธอเธอรับผิดชอบทางบ้านช่อง ฉันได้เท่านี้เท่านี้ปัญหาฉันต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเราเปิดเผยตั้งแต่แรกสามีก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะเนาะยอมรับตั้งแต่แรก ขี้เหนียวขนาดไหนถ้าเราเปิดใจถ้าเขารักเราเพื่อที่จะเอาเราอยู่ด้วยเขาต้องจ่าย นะคะเนาะ มันอยู่ที่เราว่าจะเหลาเขาให้เป็นคนของเรายังไง นะคะอย่าบอกว่าเขานิสัยอย่างนี้ปล่อยเข้าไปถ้าปล่อยหนักนานไปตัวเราจะอยู่ไม่ไหวนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยเราใจดีคนไทยเราใจอ่อนนะคะ คนไทยเรายอมเพื่อที่จะอยู่เมืองนอกคิดว่าชีวิตมันจะเลิศหรูราบเรียบตลอดไป เนาะแต่มันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ แต่ถ้าเรามีงานมีการทำมีหลักค้ำประกันตัวเองมันเป็นอิสรภาพในหัวใจนะคะมันเป็นความภูมิใจให้กับตัวเรา เนาะมันเป็นสิ่งที่ ยึดมั่นนะสร้างพลังให้กับตัวเองได้มากเห็นเห็นกับพี่ๆหลายๆคนที่เขาทำงานแล้วเจอปัญหานะคะวันนี้เรายังหวานแหววเรายังมาอยู่ใหม่ โอเคนี่คือนาทีทองที่คุณจะต้องโกบโกยนะคะอย่าคิดว่าผัวรวย ไม่เป็นไรเขาเลี้ยงฉันยันตายอันนี้หลายคนพูดออกปากแล้วผลสุดท้ายนะคะผลสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นคนที่รวยคือรวยแต่ผัวนะคะก็หอบไปหมด แต่เราสิ เราสินะเจอคนดีเขาแบ่งปันวางให้เราพอได้เริ่มต้นก็โชคดีไปนะคะเจอคนร้ายเนาะ ไม่ได้อะไรเลยก็มีหนึ่งอย่าลืมว่าเราไม่รู้ภาษา สอง อ่าบางคำพูดบางวาจานะการที่เขาจะถือกระดาษมาให้เราเซ็นโดยไม่รู้ตัวจนไม่ได้อะไรเลยก็มีนะคะสำหรับมาดามในเบลเยียมเลยนะคะนี่เนาะนี่แหละคือข้อควรระวัง การผิดพลาดของพี่ๆนะประสบการณ์ของเพื่อนๆพี่ๆที่มาแชร์ในวิดีโอใน YouTube อันนี้จะเป็นคุณประโยชน์มากๆเลยนะคะว่าเราช่วงนี้เจออะไรบ้าง เราช่วงนี้เราตั้งใจเดินสายฝอข้อไหนควรระวังนะคะ ความจริงทั้งนั้น ชีวิตเมียฝรั่งที่ใครๆอิจฉาใช่ว่าจะเลิศหรูนะคะถึงจะมีผัวรวยถ้าผัวไม่เอาครอบครัวของเราไม่รักครอบครัวของเราเอาแต่ตัวเราตัวเราก็ไม่มีความสุข เพราะคนไทยทุกคนนะคะอย่าลืมพอได้สามีฝรั่งปีแรก ปัญหาใหญ่เลยหนึ่งพ่อแม่เขาก็จะอวดอู้เลิศหรูคุยกับชาวบ้านเลยทีนี้พอผ่านไปหนึ่งปีลูกสาวคนบ้านนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้สร้างบ้านใหม่ไม่ได้ส่งเงินให้แม่เยอะๆทีนี้เขาก็จะท้วงกันละอ่า ผัวฝรั่งไม่รวยทนอยู่ทำไมอายุยังน้อยหาใหม่สิ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเจอเนาะอันนี้ก็เพิ่งได้คุยกับน้องเขาเหมือนกันทุกข์ใจมากแม่ไม่เข้าใจการเดินเข้ามาเพียงแค่หนึ่งปี แล้วอืมสามีก็ดีถือว่าโอเคนะส่งบ้านให้ไม่มากมายอ่าฝ่ายเมียเข้าใจแต่ฝ่ายทางพ่อแม่ไม่เข้าใจนะคะหนี้สินที่เคยมีมาก่อนอ่ะฉันมาปั๊บ เนาะก็อยากจะให้ลูกเคลียร์ทันที เฮ้ยลูกคนนั้นได้อย่างนี้ลูกคนนี้ได้อย่างนั้นแล้วเธอไปทำไมไม่ได้อะไรนะคะอันนี้ข้อเปรียบเทียบเนาะกับความเชื่อของพ่อแม่เนาะเชื่อแบบโบราณเชื่อแบบเก่าๆนะคะอย่างเขาค้อก็มีคนหนึ่งเนาะได้สามีเบลเยียมนี่แหละถือว่าเขาได้ฐานะดีนะคะเขาก็ อ่าไปปั๊บไม่นานในหนึ่งปีเขาก็ไปซื้อที่ซื้อทางสร้างบ้านเลิศหรูทีนี้เขาก็จะ อ่าเขาเรียกว่าลือกันตึมทั้งหมู่บ้านว่าโอ้โหเนี่ยเขาโชคดีนั่นนี่นะคะอันนี้เป็นความโชคดีส่วนบุคคลเนาะอ่าเราก็อยากโชคดีแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องเอาความอดทน แล้วเราก็ต้องคิดถึงในสิ่งที่เราได้ในวันนี้ว่าเราช่วยเหลือครอบครัวเราได้มากกว่าอยู่เมืองไทย อ่ามากมายขนาดไหน พยายามให้กับให้เวลากับตัวเองนะคะวิดีโอนี้ยายจ๋าอยากส่งกำลังใจให้ เมียฝรั่งมือใหม่ทุกๆคนเนาะ เข้มแข็งนะคะเปิดใจคุยกับพ่อแม่เนาะอย่ามานั่งร้องไห้คนเดียว วันนี้สมมุติว่าสามีเราให้เดือนละสองร้อยหรือสามร้อยยูโรเนาะ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วยิ่งช่วงวิกฤตนี้ด้วยนะคะและเวลาพ่อแม่เราเจ็บป่วยช่วยเหลือได้ อ่าไม่มาอ่า ไม่ช่วยเหลือเลยอย่างนี้เราจะอยู่ได้ยังไงแต่ถ้าสามีเราช่วยในจุดฉุกเฉินหนึ่งเนาะค่าใช้จ่ายพอสมควรถือว่าคุณโชคดีแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเติมพลังให้กับตัวเองตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจหา ความรู้เพื่อสร้างอาชีพให้กับตัวเอง เพื่อจะทำให้ตัวเองได้ช่วยเหลือพ่อแม่เต็มที่อย่างที่ยายจ๋าทำนะคะเนาะแล้วก็พี่ๆหลายๆคนทำอย่าลืมว่างานคือคุณค่าของเราและสามีก็จะภูมิใจเนาะเพราะเราบอกตรงๆเลยว่าเรารับภาระครอบครัว อ่าถ้าสามีเขาบอกเขาช่วยได้แค่นี้เหลือนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อครอบครัวของเราเองนะคะเนาะแล้วสิ่งสำคัญถ้าคุณยังมีสามีช่วยเหลือครอบครัวแม้เล็กแม้น้อยจงดีใจนะคะหลายๆคนไม่ได้เลยก็มี เนาะจงดีใจแล้วเก็บสิ่งนั้นมาเป็นพลังและขอบคุณเขาแล้วลุกขึ้นมานะคะฝรั่งใช่ร่ำรวยหรือว่าคนรวยใช่ว่าจะให้เรานะคะคนที่จะรู้จักมาเนี่ยก็เยอะมากมาย อืมแต่คนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือทำอะไรได้ให้กับครอบครัวเต็มที่คือคนลุกขึ้นมาทำงานเนาะ อ่าส่วนยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าอยากบอกอ่า เมียฝรั่งมือใหม่ทุกๆคนเลยนะคะเพราะยายจ๋าเดินมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำงานตัดสินใจแต่งงานกับสามีเพราะมีงานรองรับอยู่แล้วที่นี่นะคะเริ่มต้นสามเดือนมาเที่ยวไม่ได้รักหรอกนะสามีนะดีใจเจอคนไทยเนาะเจอพี่เขาทำเปิดร้านอาหารใหม่อืมมีงานรองรับถ้ากลับมาฉันมีงานแน่นอนอันนี้คือจุดสำคัญในความรู้สึกที่เราจะมา เพื่อที่จะให้สามีช่วยเรามันไม่ใช่อยู่ในหัวใจยายจ๋านะคะแต่ต้องได้ อืมเขาดีใจเขาขอบคุณพี่เขามากว่ามีงานแล้วทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะแต่งงานกับเธอฉันจะมาอยู่ที่นี่ฉันจะมาอยู่กับเธอเพราะฉันจะมาทำงานนะคะเขาก็ขอบคุณเนาะแล้วก็ขอบคุณตัวเราเพราะเขาก็รักเราแต่เขาเป็นคนที่ให้เราตัดสินใจอืมเพราะว่าเขาก็ให้เราได้ไม่มากมายเนาะให้แค่ที่เขาทำได้ยายจ๋าก็ไม่ได้สามีที่รวยนะคะเนาะเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะมนุษย์เงินเดือน นะแต่ความสุขเราสร้างได้นะคะเงินทองเราหาได้ถ้าเรามีหัวใจที่พลังถ้าเรามีความสุขถ้าเรามีกำลังใจดีๆจากคนที่เรารัก เนาะเปิดใจให้เวลากับตัวเองและคุยกับพ่อแม่ถ้าไม่เข้าใจเราหยุดตัวเองนะคะให้เท่าที่ทำได้รอเวลาที่เราจะสร้าง พื้นฐานให้กับตัวเองรอเวลาให้เราทำงานแล้วเราก็ค่อยมาลุยเต็มที่ยิ่งถ้าสามีไม่มายุ่งเกี่ยวกับเงินเดือนของเราไม่มาว่ากับการช่วยเหลือพี่น้องตัวเราจะมีความสุขนะคะ ฝากเป็นกำลังใจถึงทุกๆคนเลยสู้ๆมาถึงที่นี่แล้วนะคะเนาะ มาถึงที่นี่แล้วต้องเดินหน้าต่อไป นะต้องหาคุณค่าให้กับตัวเองด้วยพลังและกำลังใจของเรานี่แหละใครไม่เข้าใจเราไม่สำคัญนะคะแต่ใจเราทรงพลังเนาะถ้าเราคิดว่าเราทำได้แค่นี้หยุดตัวเองไว้แค่นี้นะคะถ้าเราพร้อมที่จะได้หรือให้ใหญ่ๆเราค่อยทำเนาะเราค่อยสร้างแล้วทำแบบที่เรามีความภูมิใจในตัวเองนะแล้วทุกคนจะมีความสุขนะคนที่เรามาอยู่เมืองนอกยายจ๋าบอกเลยว่าเราอ่าทรมานมากกว่าหนึ่งถ้ายังไม่มีงานทำเวลามันจะมีเยอะคิดถึงครอบครัวคิดถึงพ่อแม่แล้วพอคิดถึงพ่อแม่โทรไปคุยปั๊บแล้วสิ่งนั้นมันเข้ามาทำให้เรารู้สึกแย่เราก็ถอยห่างออกนิดนะคะเนาะเติมกำลังใจให้ตัวเองต่ออ่ามันจะต้องเป็นของเราแน่นอนถ้าเรากล้าที่จะก้าวงานคือเงินเงินคือคุณค่าของเรานะคะเป็นกำไรชีวิตที่จะสร้างหลักปักฐานที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะสู้ๆค่ะเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งมือใหม่อีกหลายๆท่านนะคะเพื่อสู้ต่อไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าเบลเยี่ยมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ